พี่ตั้มแล้วเราไม่ดูสันกระโปรงเหมือนที่พี่ตั้มเคยสอนละไม่ครับเราไม่ใช้สันกระโปรงในการกะระยะนะ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการกะระยะเบรกครับอ่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับบางทียังกะระยะเบรกไม่ถูกยังไม่รู้ว่าเราต้องเบรกช่วงไหนกะกับคันข้างหน้ายังไงอ่านะครับเพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe นะนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับไป ไปดูกันเลยครับ มีเพื่อนๆนะครับหลายคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะพี่ตั้ม เราจะกะระยะการเบรกยังไงอ่ะผมก็เป็นมือใหม่หนูก็เป็นมือใหม่ กะระยะการเบรกก็เบรกไม่ถูกจะเบรกตอนไหนดีพี่ตั้มช่วยแนะนำหน่อยพี่ตั้มช่วยทำคลิปแนะนำให้หนูหน่อยอ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการ กะระยะการเบรกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับบางทียังกะระยะการเบรกไม่ถูกต้องนะครับบางทียังไม่รู้ว่า สิ่งไหน ตอนไหนเราจะเบรกตอนไหนเราจะผ่อนคันเร่งนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับเมื่อเราขับรถไปในเขตชุมชนนะครับขับรถไปในที่ที่มีการจราจรหนาแน่นที่มีรถอยู่นะครับ เราจะกะระยะการเบรกยังไงนะครับให้เราดูรถคันข้างหน้าครับเวลาเพื่อนๆดูรถคันข้างหน้านะครับถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเราเข้าไปใกล้รถคันข้างหน้า นั่นหมายความว่าความเร็วของเรามีมากกว่าคันข้างหน้านะครับให้เราเริ่มชะลอครับนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งครับอ่านะครับแต่ถ้าเมื่อใดที่มีความรู้สึกว่าเราเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้โดยที่คันข้างหน้าเขาชะลอลงชะลอลงเราเริ่มแตะเบรกได้เลยนะนะครับ อันนี้ส่วนนี้เราจะใช้ความรู้สึกในการกะระยะนะครับจะไม่มีอะไรมาวัดนะครับให้เราดูรถด้านหน้าเป็นหลักนะครับพี่ตั้มแล้วเราไม่ดูสันกระโปรงเหมือนที่พี่ตั้มเคยสอนละไม่ครับเราไม่ใช้สันกระโปรงในการกะระยะนะเราจะใช้สันกระโปรง กะระยะ ตอนที่เราใกล้จะจอดแล้วเท่านั้นนะครับเราจอดต่อท้ายเขาเราก็ต้องใช้สันกระโปรงในการกะระยะแต่ถ้ารถนะครับมีการขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับเราจะมองไปด้านหน้าครับเราจะไม่ก้มลงมามองตรงสันกระโปรงนะอันตรายนะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้าเรามัวแต่มองสันกระโปรงนะครับ สันกระโปรงมันอยู่ใกล้ๆเราใช่ไหมด้านหน้าเราไม่รู้ว่าเขามีรถมอเตอร์ไซค์ออกมาไหมเขามีการเบรกไหมมีการปาดหน้ากันไหมเราไม่รู้ครับดังนั้นวิธีการกะระยะเบรกด้านหน้านะครับเราต้องดูคันด้านหน้าครับว่าเขามีปฏิกิริยายังไงเขามีท่าทางยังไงเราต้องอ่านสถานการณ์นะนะครับฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่มีรถด้านหน้าเราจะกะระยะเบรกยังไงอ่ะไปดูกันครับ เวลาขับรถนะครับดูด้านหน้าไปไกลๆครับนะครับดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมดูว่าเราจะไปทางไหนนะครับระยะการเบรกตรงนี้เราชะลอครับนะครับมีรถเลี้ยวขวานะครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับเปลี่ยนเลนมาอยู่เลนซ้ายครับนะครับค่อยๆไปครับ นะครับค่อยๆไปด้านหน้าเขามีออกมาปุ๊บเราแตะเบรกเบาๆครับนะครับ อ่าให้เข้าไปก่อนเราอยู่ด้านหลังให้เข้าไปก่อนนะนะครับอย่าเพิ่งแซงขึ้นไปนะครับ มือใหม่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทีนี้นะครับเวลาเราขับรถไปใช่ไหมครับเวลาเราขับรถตามคันหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับว่าเขา มีไฟไฟเบรกเกิดขึ้นไหมนะครับมีไฟเบรกมีการเหยียบเบรกไหมนะครับระยะห่างนะครับในการเบรกนะครับในการยกคันเร่งเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงสี่ คันนะนะครับสำหรับมือใหม่นะทิ้งระยะห่างไว้เลยครับนะครับเรามือใหม่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับเวลาเราขับรถนะครับถ้าเรามีความรู้สึกว่า คันข้างหน้ากับคันของเรามีความเร็วเท่ากัน นั่นหมายความว่าเราปลอดภัยครับเราวิ่งตามเขาไปเรื่อยๆนะนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าคันข้างหน้าเข้ามาใกล้แล้วโดยที่ความเร็วเราไม่ได้ตกลงนะนะครับความเร็วยังคงที่อยู่นะครับนั่นหมายความว่าเขาเริ่มเบรกเขาเริ่มชะลอนะครับเราต้องจับอาการคันข้างหน้าดีๆครับนะครับ ดูอาการคันข้างหน้านะครับว่าเขาเบรกเห็นไหมครับถ้าเขาเริ่มเบรกนะครับเราจะเข้าไปใกล้เขาเพราะว่าความเร็วเราคงที่ใช่ไหมนะครับเราก็ต้องยกคันเร่งครับนะครับให้เราช้าลงนะครับหรือถ้า อาการที่รถเขานะครับเบรกชะลอแล้ว เขาเข้ามาใกล้เรานะครับ เข้ามาใกล้เราไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ารถเขาพุ่งมาเรานะหมายความว่าเราความเร็วของเรานะครับเร็วกว่าเขาใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะวิ่งเข้าหาเขาเราก็ต้องดูอาการว่าอาการที่เราวิ่งเข้าหาเขาเนี่ยมันเร็วมากน้อยแค่ไหนถ้ามันเร็วมากนะครับ เราก็เริ่มแตะเบรกได้เลยนะนะครับอ่านะครับแบบนี้ครับถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากรู้ว่าการกะระยะรถนะครับการเบรกการยกคันเร่งตอนไหนเราดูรถคันข้างหน้าครับเราจับอาการรถคันข้างหน้านะครับว่าคันข้างหน้าเนี่ยเขามีอาการอะไรบ้างเขามีอาการชะลอไหมเขามีอาการเบรกไหมเขาเปิดไฟเลี้ยวไหมเราต้องดูด้านหน้าครับนะครับ การจับอาการรถด้านหน้านะครับเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าไปใกล้ด้านหน้าปุ๊บเราแตะเบรกครับนะครับเราก็ดูว่าด้านหน้าเขามีไฟเบรกไหมถ้ามีเราก็แตะครับให้ช้าช้าลงรถจะช้าลงนะครับทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งนะเรามือใหม่เราอย่าเข้าไปจี้มากครับเพราะเรายังคุมคันเร่งไม่เป็นยังคุมเบรกยังไม่เก่งนะครับดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้นะครับเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับดูดีๆครับอย่าเพิ่งผลีผลามนะครับเราเป็นมือใหม่ต้องเราต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับขับตามไปเรื่อยๆครับนะครับถ้าเราขับในที่ที่มีจราจรหนาแน่นนะครับที่มีรถสวนเราก็อย่าเพิ่งผลีผลามแซงไปก่อนนะครับขับตามไปเรื่อยๆครับเราขับตามไปจับพวงมาลัยหลวมๆเบาๆนะครับนิ่งๆนะครับ ไม่ต้องจับแน่นมากนะครับถ้าเราเกร็งมือมากเดี๋ยวพอเราลงจากรถเราจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะอ่าเอาแค่คร่าวๆพอครับเอาแค่หลวมๆพอนะครับขับตามไปเรื่อยๆครับดูอาการรถคันข้างหน้าครับถ้าเขาเข้ามาใกล้เราก็ยกคันเร่งครับถ้าเรายกคันเร่งแล้วก็ยังเข้ามาใกล้อีกเราก็แตะเบรกครับจับอาการคันข้างหน้าครับให้ความเร็วของเราเสมอกันเท่ากันนะครับอย่างคันข้างหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเขาเริ่มเบรกใช่ไหมครับเราก็แตะเบรกครับ เราต้องแตะเบรกครับเราออกขวาไม่ได้เราต้องแตะเบรกครับให้รถช้าครับ แตะเบรกให้รถช้าครับนะครับอ่านะครับเวลาขับรถนะครับดูด้านหน้าระยะเบรกเบรกยังไงดูยังไง ดูได้จากคันข้างหน้าครับถ้าตัวเรานะครับจับอาการรถเราเข้าไปใกล้รถคันข้างหน้าเราก็เริ่มชะลอครับแต่ถ้าเขาเบรกหรือว่าเข้าไปใกล้เกินที่เราคิดว่าเราเอารถไม่อยู่เราก็เบรกให้ช้าลงให้ความเร็วของเราเท่ากันกับของเขาครับอ่าให้ความเร็วเท่ากันกับของเขายังไงครับพี่ตั้มครับความเร็วของเราเท่ากับความเร็วของเขาก็คือว่า ความเร็วของเราคงที่ เราไม่เข้าไปใกล้เขาเขาไม่ยืดออกไปนะนะครับต้องดูดีๆครับนะครับความเร็วของเขานะครับเท่ากับความเร็วของเราคือระยะความเร็วของเขาสมมติว่าเขาวิ่งอยู่ที่ห้าสิบกิโลเมตรเราก็วิ่งที่ห้าสิบกิโลเมตรนะครับแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเขาวิ่งที่เท่าไหร่เราก็ต้องจับอาการดูครับว่า รถเรานะครับวิ่งคงที่ไม่เข้าไปใกล้เขาแล้วก็ไม่ห่างออกมาจากเขาครับนั่นคือความเร็วเราใกล้เคียงกันกับเขานะครับเราก็ขับตามไปเรื่อยๆครับอ่านะครับแบบนี้นะครับเราต้องจับอาการข้างหน้านะครับเราก็ดูพอเราขับจับอาการข้างหน้าเริ่มคล่องแล้วนะครับโอ้พี่ตั้มผมเริ่มคล่องแล้วผมเริ่มจับทางได้แล้วเนี่ยเราขับความเร็วเท่ากับเขาขับไปเรื่อยๆนะครับความเร็วของเขาถ้าให้ผมเดานะครับตอนนี้ความเร็วของเขาน่าจะอยู่ราวๆสักสี่สิบกิโลเมตรใช่ไหมครับพี่ตั้มครับอ่าถูกต้องครับความเร็วของเรากับความเร็วของเขาเท่ากันเพราะว่าเราวิ่งเท่ากัน เราไม่ได้เข้าไปหาเขาเขาก็ไม่ได้ฉีกออกไปเราวิ่งเท่าๆกันเลยระยะห่างก็คงที่เรื่อยๆแสดงว่าเขาวิ่งราวๆแค่นี้แหละประมาณใกล้ๆเคียงกับเรานะครับอาจจะมีเหลื่อมล้ำบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะเราก็รักษาความความเร็วคงที่ไว้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อรถเราเข้ามาใกล้ๆรถเขานะครับความเร็วแสดงว่าความเร็วเรามากกว่าเขาแสดงว่าเขาชะลอหรือเขาเบรกนะครับอ่าตรงนี้เป็นรถขึ้นเนินนิดๆความเร็วเขา อ่าเริ่มช้าลงนะครับเราก็ต้อง เราก็ต้องระวังดีๆครับยกคันเร่งนะครับพร้อมที่จะเบรกนะครับเตรียมตัวที่จะเบรกนะอ่านะครับเราก็ดูอาการรถข้างหน้านี่แหละครับนี่คือการกะระยะในการเบรกสำหรับมือใหม่นะครับคือการดูระยะคันข้างหน้าว่าเขามีอาการยังไงเราต้องจับอาการเขาครับใช้ความรู้สึกเอานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับเพื่อนๆต้องฝึกเพื่อนๆต้องออกมาเจอสนามจริงครับจะได้รู้ว่าอ๋ออาการมันเป็นอย่างนี้นะที่พี่ตั้มบอกว่าเออรถเขาอะวิ่งอยู่แต่ว่าความเร็วไม่เท่ากันถ้าเราเร็วกว่าเราก็จะเข้าไปใกล้เขา ถ้าความเร็วเราช้ากว่าเขาเขาก็จะยืดออกไปอ่ามันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับแล้วก็จะได้ ปฏิบัติถูกต้องจะได้เลี้ยงคันเร่งเป็นนะครับจะได้แตะเบรกเป็นทีนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆนะครับขับรถมานะครับเจอแยกด้านหน้ามีแยกมีจุดยูเทิร์นเพื่อนๆก็ต้องระวังครับนะครับดูดีๆครับประเมินสถานการณ์ด้านหน้านะครับว่าเขามีไฟเบรกเกิดขึ้นไหมมีการเบรกไหมดูดีๆครับมีรถมาจากซอยไหมมีรถที่จะยูเทิร์นไหมเราก็ดูดีๆครับเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าไปใกล้คันข้างหน้านะครับเราก็เริ่มแตะเบรกครับแตะเบรกช้าๆนะครับให้รถช้าลงช้าลงนะครับให้รถช้าลงจนมีความเร็วเท่ากันนั่นก็คือระยะห่างคงที่เราขับ นะครับ เราขับความเร็วเท่ากับคันข้างหน้านะครับเราไม่ได้เข้าไปใกล้เขาเขาก็ไม่ได้ฉีกออกไปความเร็วเท่ากันคงที่เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆครับอ่าแบบนี้ครับก็จะทำให้เพื่อนๆกะระยะการเบรกได้อย่างถูกต้องนะโดยการจับอาการรถคันข้างหน้ายังไงล่ะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะเพื่อนๆต้องลองไปฝึกนะครับผมพูดแค่นี้เพื่อนๆบอกอ๋อรู้แล้วพี่ตั้มต้องกะระยะด้านหน้าแต่พอรู้แล้วเพื่อนๆไม่นำไปปฏิบัติก็ไม่ได้นะมันต้องนำไปปฏิบัติต้องเจอสถานการณ์จริงต้องเจอของจริงนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับรู้แล้วกะระยะข้างหน้าโดยการสังเกตจับอาการรถข้างหน้าเพื่อนก็ต้องไปเจอของจริงครับดูสถานการณ์จริงลองดูครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับสำหรับการกะระยะด้านหน้ารถนะครับเราจะกะระยะโดยการใช้ ความรู้สึกของเรานะครับความรู้สึกของเราในการกะระยะนะครับโดยการใช้นะครับรถเรากับรถคันข้างหน้านะครับเป็นการวัดระยะนะครับโดยมือใหม่นะครับก็จะมีระยะในการกะระยะนะครับก็คือสองแบบนะครับก็คือแบบที่รถวิ่งมาด้วยความเร็วปกติแล้วก็แบบที่สองครับรถคานกันไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นการจราจรหนาแน่นรถติดๆนะครับถ้ารถจราจรหนาแน่นปกติเนี่ยเราก็จะทิ้งระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง ช่วงคันนะครับแต่ถ้ารถนะครับวิ่งด้วยความเร็วประมาณหกสิบขึ้นไปนะครับก็จะทิ้ง ช่องว่างนะครับระหว่างคันข้างหน้าราวๆ สองถึงสาม คันนะครับ สองถึงสาม ช่วงคันนะครับแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆแล้วแต่ความ มั่นใจในการขับขี่นะครับก็ฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับโดยการใช้รถเรานะครับจับกับคันข้างหน้านะครับเอาความรู้สึกว่าเราเข้าไปใกล้คันข้างหน้าไหมถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าไปใกล้เขาเริ่มยกคันเร่งแล้วมาแตะที่เบรกได้เลยนะนะครับฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆงงสงสัยอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการกะระยะเบรกนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเวลาขับรถออกถนนนะก็จะได้กะระยะถูกนะครับโดยการใช้รถข้างหน้านะครับเป็นเกณฑ์ในการกะระยะนะนะครับเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรคำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะพูดคุยกันนะครับผมมีกลุ่ม Facebook นะครับให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาตั้งคำถามพูดคุยกันได้นะครับใน Facebook กลุ่มนะส่วนลิงก์แหละครับอยู่ด้านล่างนี้ครับเพื่อนๆกดเข้ามาจอยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆในการขับรถนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ